กระแสแรงเกินต้าน ภาพยนตร์ไทย แมนสรวง กวาดรายได้ในการเข้าฉายวันแรก สิบเอ็ด ล้านบาท ขึ้นแท่นหนังเปิดตัวสูงสุดของไทยในปีนี้ สร้างกระแสภาพยนตร์ไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้งสำหรับการเข้าฉายของ แมนสรวง ที่ได้นักแสดงชื่อดัง มายภาคภูมิร่มไทรทอง และอาโปณัฐวิญญ์วัฒนกิติพัฒน์มารับบทนำคู่กัน งานนี้ทำรายได้เหนือความคาดหมาย โดยวันแรกที่เข้าฉายแมนสรวงกวาดไปได้กว่า สิบเอ็ด ล้านบาท มาแรงที่สุดใน Box Office สำหรับภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงจะว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่สาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ณ สถานเริงรมย์ขนาดใหญ่ในพระนครซึ่งสองหนุ่ม เขม อาโปณัฐวิญญ์ และว่าน บาสอัศวพัฒน์ ต้องแอบเข้าไปเพื่อทำภารกิจลับโดยที่นี่ทำให้พวกเขาได้เห็นการแย่งชิงอำนาจ การทรยศหักหลังและการตกลงผลประโยชน์กันของคนใหญ่คนโต งานนี้ว่านและเขมต้องเข้าร่วมคณะละคร เพื่อสืบหาเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเอง ล่าสุดหลังจากที่แมนสรวงเข้าฉายวันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ เมื่อมีผู้ไปรอซื้อตั๋วเข้าชมจำนวนมากซึ่งในกรุงเทพเชียงใหม่และปริมณฑลทำรายได้มากถึง สี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท แต่หากรวมรายได้จากทั่วประเทศในการเข้าฉายวันแรกพบว่าแมนสวรวงศ์ทำเงินไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด ล้านบาท สร้างสถิติใหม่กลายเป็นหนังไทยที่เปิดตัวสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านนักแสดงนำอย่างอาโปณัฐวิญญ์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังทราบรายได้ของแมนสรวงว่าไปต่อได้นะฮะไม่ติดอีอีก โดยมีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์ให้กำลังใจ เพราะเชื่อว่ารายได้ต้องไม่หยุดแค่ สิบเอ็ด ล้านแน่นอน